ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับผมกับเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับวันนี้ โอ้โอ้ลื่นครับลื่น เหลียวทำไว้ชันเกินเนาะ ขึ้นยากหน่อยฮะ อ่าอึบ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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ อยู่กับเหลียวบุรีรัมย์ครับ แปลงของ บ้าน สำโรงตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเนาะ พวกเราก็มาจะมาอัปเดตผลงานของพวกเราครับที่ทำไปวันนี้เนาะ วันนี้พวกเราลงทำการบ่อที่สองชั้นที่สองครับ ก็ถือว่า ผลงานออกมาได้อย่างสวยงามครับผม บ่อนี้จริงๆแล้วถ้าเราขุดตั้งแต่เช้าก็จบแล้วครับเพราะว่าแต่ติดปัญหาเรื่องของน้ำที่ ตาน้ำครับแตกทะลักเข้ามาและทำให้ ขุดไม่ได้ต้องใช้เครื่องสูบอยู่ประมาณครึ่งวันครับ พวกเราก็มาเริ่มการขุดช่วงบ่ายครับเนาะ ก็เลยทำให้ไม่ สำเร็จครับไม่เสร็จครับวันนี้เนาะ เหลือนิดเดียวครับเหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จบแล้วครับ เหลืออีกไม่เยอะครับพรุ่งนี้เจ้าเหลียวก็น่าจะจัดการบริหารตรงนี้ช่วงเช้าก็ น่าจะจบกันครับก่อนกินข้าวเช้าเนาะ พ่อเหลียวนี่จะเป็นเด็กที่ว่าตื่นเช้ามาไม่มีอะไรทำก็จะขุดเลยครับผม บรรยากาศช่วงเช้าก็สมองปลอดโปร่งได้พักผ่อนเต็มที่ก็ลุยงานต่อเลยครับผม นะ ค่อย ว่างค่อยมากินข้าวกันครับเนาะ ทำงานช่วงเช้าไปก่อน อยากให้มาชมผลงานนะครับความสวยงามของโคกหนองนาบ่อนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้ เป็นบ่อใหญ่ครับบ่อที่สองเป็นบ่อใหญ่ครับเนี่ย สวยงามครับผมสวยงามมากๆครับพรุ่งนี้น้ำน่าจะ อ่าเกือบ โอ้น่าจะได้เยอะอยู่ครับผมเพราะว่ามีตาน้ำอยู่ด้านบนเนาะน้ำก็จะไหลลงไปครับเนี่ย น้ำจะเริ่มใสแล้วครับพรุ่งนี้เช้าจะมาอัปเดตให้ดูว่าแปลงนี้ ช่วงเช้าจะออกมายังไงครับเพราะว่า ของเราก็คือ clearing ด้านบนเรียบร้อยแล้ว clearing เรื่องของก้นบ่อเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ต้องแต่งแค่แต่ง slope ขึ้นไปนิดหน่อยก็จบแล้วครับตรงนั้นฮะ น้องจะได้พักผ่อนครับ ก็อยากให้เห็นผลงานเห็นฝีมือของพวกเรา เห็นฝีมือของทีมงานพวกเราเนี่ยให้ดูบรรยากาศเรานั่งต่ำๆเนาะ ให้ดูบรรยากาศยามเย็นครับกับโคกหนองนาครับ การขุดแบบโคกหนองนาก็เป็นแบบ มีโค้งมีเว้าครับแบบ free form ครับเนาะไม่เป็นทรงกลมหรือทรงเหลี่ยม นะมันจะมีโค้งมีเว้าทุกที่เนาะนี่ฮะ ให้เห็นภาพกัน และเห็นผลงานของพวกเราวันนี้ช่วงเย็นครับเนาะ ช่วงเลิกงานครับเจ้าเหลียวก็กำลังจะเดินไป จอดครับก็จะได้เติมเชื้อเพลิงก่อน ที่จะพักผ่อนกันเนาะ ผลงานของเจ้าเหลียววันนี้ครับ สวยงามครับผม แล้วก็เป็นบ่อใหญ่มากครับบ่อนี้ บ่อนี้พันสองร้อยถึงสามร้อยคิวครับบ่อนี้พัน น่าจะพันสามพันสองร้อยห้าสิบครับตามแบบแต่ว่าผมปักไปแล้วน่าจะเกินครับเนาะ น่าจะใหญ่เกิน เดินลำบากเลยครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้แต่ง ขอบบ่อครับช่วงสายๆครับถ้าจบจากการขุด โอ้โหมา นี่ฮะ ตรงนี้ต้องขึ้นมาแต่งครับพรุ่งนี้ดึงดินมา ดึงดินมาแต่ง ให้เห็นบรรยากาศยามเย็นของโคกหนองนาโอ้โห สวยงามครับตรงนี้ ถ้ามีคันบ่อสำเร็จเรียบร้อยนี่จะดูสวยกว่านี้ครับผมเพราะว่าตรงนี้ เราขุดขึ้นมายังไม่มีคันบ่อครับเนาะ มีแต่ช่วงดินเดิมแล้วก็ปั้นขึ้นมาเลยเนี่ย เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ พระอาทิตย์เริ่มใกล้จะตกดินเนี่ยนี่ฮะ จะเดินให้ดูโอ้จะเดินลำบากครับ ให้เห็นบรรยากาศ ความโค้งความเว้าครับ ฝีมือของเจ้าเหลียววันนี้ครับผมผลงานของเจ้าเหลียววันนี้ครับ สวยงามครับผม ถือว่า มือระดับนี้ไม่อายใครครับทีมงานพวกเรานี่ถือว่าเป็น ถ้าฝีมือขนาดนี้ไม่ต้องอายใคร และไม่ต้องกลัวใครครับ ในยุทธจักรของโคกหนองนาโมเดล ฝีมือขนาดนี้ก็ถือว่า ปรมาจารย์แล้วครับขั้นเทพแล้ว ในคนเก่งๆอยู่กับทีมงานพวกเราอย่างนี้ก็ถือว่าพวกเราก็สร้างชื่อให้ซึ่งกันและกันครับเนาะ เจ้า พวกเราก็มีชื่อมีเสียงร่วมกันนะครับเพราะว่า ทีมงานก็สร้างในทีมงานของเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์แล้วก็ น้องก็ได้มีชื่อเสียงในการขุดอยู่ในวงการนักขุด มืออาชีพครับผม นี่ฮะ อยากให้ดูหลายๆมุมครับเนาะบางทีเราดูรถมั่งแล้วก็ดูอยาก present ผลงานของพวกเรา ให้เห็นว่า ฝีมือการขุด ฝีมือขนาดไหนฮะนี่ขนาดไม่มีปีกนะครับ สวยงามขนาดนี้ครับ เราดูรถขุดทั้งวันละ มาดูรูปแบบแล้วก็แปลงโคกหนองนา รูปแบบบ่อครับเนาะแล้วก็เรื่องของตัวบ่อออกมายังไงเนี่ย อันนี้ความลึกอยู่ที่หกเมตรครับผม จากดินเดิมครับผมแต่ว่าดินปั้นก็สูงขึ้นมาอีกหนึ่งเมตรเป็นเจ็ดเมตรครับ โหเนาะ เป็นบ่อที่ใหญ่พอสมควรครับตรงเนี้ย อยากให้ เอฟ ซี หรือท่านที่ต้องการทำโคกหนองนาครับเนาะเข้ามาดู ฝีมือการแต่ง slope ของพวกเรา ว่าฝีมือขนาดไหนครับเผื่อท่านใดที่สนใจจะทำโคกหนองนา ให้เราเป็นที่ปรึกษาได้ครับเนาะ พวกเราให้ปรึกคำปรึกษาฟรีครับเนาะแล้วก็ เขียนแบบออกแบบให้ฟรีครับเนาะดูหน้างานครับแนะนำท่านได้ครับท่านอยากได้ยังไงดินของท่านเป็นยังไง รูปแบบเป็นยังไงเราพอทำมาเป็นร้อยกว่าบ่อหรือว่าเราก็มีประสบการณ์ด้านการขุดมาและได้ทีมงานที่มีอาชีพในการขุดก็จะทำให้แปลงของท่านสมบูรณ์แบบที่สุดครับแล้วก็สวยงามที่สุดครับเนาะ ท่านจะได้ถูกใจกับโคกหนองนาที่ท่านยอมเสียสละเงินอ่าอันไม่น้อยครับเนาะ บางท่านขุดเป็น สามสี่ แสนครับ ทุกคนก็คาดหวังที่จะสวยงามกับแปลงของตัวเองครับเนาะ ถ้าได้ทีมนักขุดที่มีศักยภาพมีฝีมืออ่าคน control มี อ่ามีฝีมือครับมีประสบการณ์ก็ทำให้โคกหนองนาออกมาอย่างสวยงามครับเนาะ การทำโคกหนองนาผมไม่เชื่อหรอกครับว่า คนที่จะทำโคกหนองนาจะไม่เข้ามาดู YouTube หรือหาค้นหาใน Google ครับ ต้องการหาทีมนักขุดที่มีศักยภาพมี เก่งเรื่องการบริหารเรื่องพื้นที่ให้ท่านครับเนาะ นี่ฮะเราถึงทำ YouTube ช่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เห็นถึงคุณภาพของพวกเราแล้วว่าพวกเรามีศักยภาพและคุณภาพขนาดไหนในการขุดโคกหนองนาทีมงานที่เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องจักรและก็บุคลากรที่มีทักษะในการขุดโคกหนองนาเนาะ นี่ว่าไปเรื่อยเปื่อยครับเนาะ ไม่ว่ากันครับเป็นการ present งานครับเนาะแต่อยากให้เห็นของจริงครับอยากมาดูของจริงก็ได้ครับเนาะ ในช่อง YouTube ของเราก็จะลงทุกๆที่ครับทุกๆคลิปก็จะลง พื้นที่ให้เห็นว่าเราอยู่ตรงไหนตรงไหน เราขุดตรงไหนบ้างครับเนาะ บางทีท่านเข้ามาดูแล้วอยาก เห็นเออบ้านนั้นอยู่ใกล้บ้านฉันมาดูมาดูแปลงได้เลยว่าฝีมือการขุดทักษะการขุดของเราออกมา สุดยอดขนาดไหนครับเนาะนี่ฮะ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับอยู่กลาง อยู่ใกล้ๆกับนี่ฮะ ทุ่งนาปรังครับนี่ฮะทุ่งนาปรัง อยู่ใกล้ๆกับชลประทานห้วยสวายครับ ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเนี่ย ตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำครับ ได้น้ำทั้งปีครับผม มีความสุขมากๆครับตรงนี้เนาะพูดไปแล้วเขาเป็น ชุมชนและเป็น พื้นที่ที่มีความสุขมากครับทำนาสองหนครับเนาะแล้วก็มีน้ำชุ่มชื้นตลอดเวลาครับสามารถที่จะปลูกผักปลูก ข้าวได้ตลอดทั้งปีครับผมเนาะ ปีละสองครั้งสามครั้งทำได้เลยครับเนาะ แล้วก็แปลงของท่านตรงนี้รับรองว่ามีน้ำตลอดแน่นอนเพราะว่าท่านบอกว่าถ้าไม่มีน้ำซึมน้ำซับออกก็จะใช้การดูดน้ำจากชลประทานมาใส่ครับเนาะเพื่อกักเก็บน้ำครับให้ให้ความชุ่มชื้นกับพื้นที่ของท่านครับ โอ้โหเนาะอิจฉาครับพูดไปอิจฉาครับเนาะ เพื่อท่านใดที่อยากเข้ามาชมแปลงของท่านก็ดูในช่อง YouTube เลยครับว่าพิกัดบ้านนี้ตรงนั้นตรงนี้ครับเนาะเข้ามาชมเลยครับแล้วก็เบอร์ติดต่อคอมเมนต์กันได้เลย พวกเราจะ รีบไปดูให้ท่านว่าแปลงนั้นท่านอยากทำยังไงมีงบเท่าไหร่ครับหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นว่ามาได้เลยครับ คิดเป็นชั่วโมงเป็นเหมาก็ได้หมดครับพวกเราไม่เอาเปรียบ อ่าพวกเราจะไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนครับท่านอยากให้เป็นชั่วโมงเราก็ทำให้เป็นชั่วโมงครับ ท่านอยากให้เหมาเราก็ให้เราก็เหมาให้ครับเพราะว่าพวกเราจะทำให้แล้วเราเดินออกจากแปลงท่านอย่างมีความสุขครับเนาะไม่ว่าทำแล้วขัดใจกันผิดใจกันไม่เอาครับเนาะอย่างนั้นทำงานอย่างนั้นไม่สบายใจครับ อยากให้ทุกท่านอยู่ทุกท่านได้รับพวกเราขุดให้แล้วท่านมีความสุขกับทีมงานที่เราขุดให้ครับแล้วก็ผลงานที่เราทำบรรจงออกมาครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราด้วยครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ถ้ายังไม่ได้กด subscribe ก็ขออนุญาตครับกดติดตามเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับคนละคลิปคนละคนละไลค์คนละแชร์เนาะ คลิปนี้ก็ น้องก็ได้พักผ่อนแล้วครับเนาะเนี่ย นี่ฮะหันมาดูฝั่งนี้แล้วกัน ทีมงานก็ได้พักผ่อนแล้ว จากลุยงานแต่เช้าครับไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนั่งอยู่บนรถแล้วก็อัดทั้งวัน พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่าง ขึ้นมาครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ